สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง KD Chonburi นะคะ วันนี้นะก็จะพามาดู HINO ซีรีส์716 ล้อนะคะ 16 ล้อที่ทุกๆคนถามถึงนะคะคันนี้ออปชั่นเพียบมาก ไม่ว่าจะเป็นกระบะคือขยายข้างนะคะทำตามสั่งของออเดอร์ลูกค้านะคะ รวมถึงการติดเครนนะคะ 5 ตัน 4 ปอกนะคะ UNIC นะคะ เครนนี้จะเป็นเครนเก่ามือสองนะคะ แต่ว่าสภาพดีแบบค่อนข้างกริบเลยประมาณอยู่ประมาณ 90% เลยนะ เรียกได้ว่าจะเป็นเทียบเท่าเครนใหม่ได้เลยเนาะสภาพค่อนข้างยังกริบอยู่เลยนะคะ ตัวกระบะนะคะก็คือเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าสมมติออกจากอู่เรานะ เป็นกระบะต่อใหม่ทุกลูกนะคะ พร้อมทำสีใหม่ให้นะคะ ตัว 16 ล้อนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะเพลาหลังสามารถยกขึ้นได้นะ ยกขึ้นได้นะคะ แล้วเราก็มียางอะไหล่ให้อีกหนึ่งเส้นนะคะ ทุกล้อนะคะ ก็ถ้าสมมติ วันไหนลูกค้าไปข้างนอกแล้วก็แบบไม่ได้มีทุกอะไรอย่างนี้นะคะก็อยากจะวิ่งตัววิ่งรถเปล่าอะไรเงี้ยลูกค้าก็สามารถยกเพลาหลังขึ้น เพื่อวิ่งเป็นรถ 12 ล้อได้เลยนะ ตัวกระบะคันนี้ก็จะค่อนข้างใหญ่กว่าปกตินิดนึงนะคะ เนื่องจากทำตามสั่งออเดอร์ลูกค้านะคะ ตามสั่งออเดอร์ลูกค้านะย้ำนะคะ ย้ำในคลิปนี้นะออเดอร์ลูกค้านะ คันนี้รับรถใช้งานจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ คันนี้นะตัวรถนะคะ สเปคเครื่อง E13C นะคะเกียร์ ZF 16 เกียร์นะคะ เป็น 8 เกียร์ low และ 8 เกียร์ high นะคะ ตัวรถถ้าบิวนะคะ ก็คือเลือกสีหัวเก๋งได้ แล้วก็กระบะก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวชุดแต่งชุดโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาแบบชุบหรือแบบเป็น เดิมๆมานะคะ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเลยนะ ส่วนตัวรถนะคะสมมติบิ้วใหม่นะคะ เรามีการเช็คระบบไฟระบบแอร์ติดวิทยุเทปซีดีแล้วก็เครื่องเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนกรอง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้นะคะ รวมถึงแบตเตอรี่ใหม่หนึ่งคู่ยางใหม่นะคะ แล้วก็เช็คระบบต่างๆ ให้พร้อมใช้งานเนาะส่วนตัวเครนนะคะถ้าสมมุติลูกค้าจะเอาให้เราติดตั้งนะคะแล้วเครนของเราจะเป็นเครนเก่าญี่ปุ่นมือสองนะคะ ก็เราจะมีการดามคัสซีให้แล้วก็พร้อมติดตั้งให้พร้อมใช้งานนะ ภายในคันนี้นะคะ เรามีการทำความสะอาดนะคะ ภายในให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะเพดานหลังคาอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำให้นะคะ แล้วก็เรามีการติด วิทยุให้นะคะ แล้วก็เช็คระบบไฟระบบแอร์นะคะ ให้พร้อมใช้งานเนาะคันนี้เป็นเกียร์ZF 16 เกียร์นะคะ หัวเกียร์ลักษณะนี้นะคะ 8 เกียร์ low และ 8 เกียร์ high นะคะ ดีดหัวเกียร์ตรงนี้เพื่อเปลี่ยนห้องเกียร์นะ นี่อย่างนี้ ล้อคันนี้นะคะ ตัวเดิมๆเนี่ยก็คือ 12 ล้อ แล้วเราก็มาเพิ่มเพลาหลังไปนะเพลาหลังสามารถยกขึ้นได้นะคะ ก็เวลาไม่มีรถไม่ได้บรรทุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยกเพลาหลังไอ้ เพลาที่ 3 ขึ้น แล้วก็วิ่งเป็น10 ล้อ 12 ล้อปกตินะคะ เพื่อ เวลาวงเลี้ยว เวลาการกินยางอะไรเงี้ยนะคะ ก็หลาย ๆ อย่างเนาะมันช่วย save ได้มากขึ้นนะคะ ส่วนถ้าสมมุติลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการ 10 ล้อ หัวลาก 12 ล้อกระบะติดเครนอะไรอย่างนี้นะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ เรามีรถให้เลือกหลากหลายคันเลยนะคะ 16 ล้อคันนี้นะคะ ลูกค้านำไปใช้งานอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ ถ้าสมมติลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็เจอนะคะ ก็เนี่ยแหละอู่เราเป็นคนทำเองนะคะ อยากได้รถสเปคไหนนะคะ กระบะยาวขนาดไหน กว้างขนาดไหนนะคะ บอกได้หมดเลยนะคะ เราไม่ได้ fix นะว่าจะต้องเป็นกระบะ standard เท่านั้นนะคะ คุณมีความยาวความกว้างที่ต้องการนะคะ ตามระเบียบขนส่งนะ ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ หัวถึงท้ายนะคะ ยาวได้ 12 เมตรเต็มนะ 12 เมตรเต็มคุณแจ้งมาได้เลยนะคะ ว่าต้องการแบบไหนนะคะ ส่วนถ้าเป็นกระบะคอกอะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็สามารถระบุมาได้เลยว่าต้องการรั้วกี่ชั้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแจ้งมาได้หมดเลยนะคะ เราจัดให้ได้นะคะ สีหัวเก๋งเช่นเดียวกันนะ ก็อย่างที่แจ้งไปต้นคลิปนะคะ เลือกได้กระบะได้นะคะ หัวกับกระบะเนี่ยอยากได้คนละสีก็ทำได้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะ ไว้ต่อคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ